ที่สภา พลเอกประวิตรก็เชิญ คุณหมอระวี นะหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่สสพรรคเล็ก เข้าพบพูดคุย คุยกันสองคน นะ ตอนคุยกันสองคนเนี่ย ผมก็เชื่อว่า ถ้าคุณหมอระวีปฏิเสธไปว่าไม่รู้ไม่เห็น ก็คงจะจบ
ขอบคุณครับ
แต่ผมคิดว่า คุณหมอระวีคงจะเล่ารายละเอียดบางอย่างให้พลเอกประวิตรฟังเหมือนกันมันถึงจะมี wording แบบนี้ ตกลงแค่ผมโหวตใคร โหวตไว้วางใจนายกหรือไม่ไว้วางใจ เอาแบบไหน เอาแบบ ท่านพลเอกประวิตรว่า หรือเอาแบบร้อยเอกธรรมนัสว่า มีข่าวเจาะลึกไปถึงนี้ ตั้งมันก็ทำให้ยิ่งคิดว่าเออน่าจะมีมูล นายกก็ไม่เรียก คุณธรรมนัสก็ไป
ครับ
แล้วคุณธรรมนัสก็ไม่เดินเข้าไปหานายกเลยนะ
อืม
อ่า
ครับ
เขาไม่เดินมาทำไมไม่เดินมาหาผมบอกได้เลย ว่า ประชุมครม.กันเนี่ย สองท่านนี้ยังไม่เคยคุยกันแบบจริงจังอะนะ ไม่ได้คุยกันอะ ก็น่าสนใจว่าทำไม ถึงเออ ไม่คุยกัน หมายถึงว่าที่ผ่านมา นั่นคือเหตุการณ์ ก่อนหน้าเมื่อวานหนึ่งวันมาถึงเมื่อวานวันที่สามนะวันที่สอง วันที่สามพลเอกประยุทธ์มาให้สัมภาษณ์แต่เช้าให้สัมภาษณ์ไป
ครับ
นะ มาถึงสิ่งที่ยืนยันก็เหมือนที่เอพูดไปเมื่อสักครู่ที่หนุ่มพูดไป ในส่วนความสัมพันธ์สามปอเนี่ยไม่ว่าจะตีผมอย่างไรไม่มีแตกกันแล้วรักกันเหมือนพี่น้องท้องเดียวกันจำคำพูดผมไว้แล้วกัน ไม่รู้ให้ใครจำนะ ที่นักข่าวก็แสบนะ
ครับ
นักข่าวก็แสดงวันนี้มีคนเสี้ยมไปสามปอแตกกันใช่ไหมครับ ฟังฟังผมถอดคำพูดนะมีเสียงก็ไปหามาเปิดยืนยัน เฮ้ยมันเสี้ยมมาตั้งนานแล้วทุกฝ่ายเสี้ยมหมด